คำคมกำลังใจคนสู้ชีวิต ถ้าใจเชื่อว่าทำได้ ต่อให้ต้องย้ายภูเขาถมทะเลก็ทำได้ แต่ถ้าใจคิดว่าทำไม่ได้ แม้ง่ายแค่พลิกฝ่ามือก็ยังไม่มีวันประสบความสำเร็จ อย่าท้อแท้หมดหวังกับในสิ่งที่ยังไม่พยายาม และอย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่ยังไม่ได้เริ่ม ความพยายามไม่ได้การันตีว่าจะไม่พ่ายแพ้ แต่ที่แน่ๆ ความท้อแท้ไม่เคยทำให้ใครชนะ ไม่ได้เก่งมาจากไหน ไม่ได้ดีไปกว่าใคร ไม่ได้มีเท่าใครๆ แต่ก็ยืนได้ด้วยตัวเราเอง แค่คนอื่นบอกว่าทำไม่ได้ คุณก็ถอดใจแล้วหรือ ไม่สู้จะรู้ได้อย่างไรว่าจะแพ้หรือชนะ แสงอาทิตย์ยามเช้าบอกให้เราสู้ต่อไป ถ้าวันนี้เหนื่อยแล้วสู้ไม่ไหว ยังมีแสงของวันต่อไป เป็นกำลังใจให้เราทุกวัน ในวันที่เราหมดแรง จะสู้หรือไม่สู้ต่อ มันอยู่ที่ใจเราล้วนๆ ชีวิตมีเรื่องราวให้เราท้อให้เราเหนื่อยอยู่เสมอ บางทีมันอาจจะทำให้เราเดินช้าลงบ้าง แต่อย่าให้มันทำให้เราหยุดเดิน ชีวิตคนเราท้อแท้กี่ครั้งก็ได้ แต่อย่ายอมแพ้ จะถอยหลังหรือจะเดินหน้า บางทีมันก็ไม่ได้อยู่ที่ขาหรอกนะ แต่มันอยู่ที่ใจ เหนื่อยบ้าง ทุกข์บ้าง อย่าไปเศร้า คนลำบากกว่าเรามีอีกเยอะ มีลมหายใจก็สู้ต่อไป อย่าแบกอะไรไว้เยอะ ชีวิตไม่ได้เป็นอมตะ ภาระไม่ใช่ ทิ้งบ้างก็ได้ ไม่ว่าวันวานจะเจอเรื่องร้ายอะไรมา แต่ถ้าวันนี้คุณยังตื่นลืมตา นั่นแปลว่าคุณมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ ไม่มีใครรู้ในโชคชะตา ไม่มีใครรู้ว่าไกลแค่ไหน รู้แค่เพียงวันนี้ต้องก้าวไป เมื่อสิ้นสุดลมหายใจ ฉันก็สิ้นสุดการเดินทาง ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ